มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสกลสิพามารีวิวร้านบุฟเฟ่ต์พี่น้อง โอ้ย มา มา ร้านใดยังบ่บอก เบิ่งก่อน ให้เบิ่งกับข้าวกับน้ำพุ้นน่ะ มีฮอดตั๊กแตนทอดพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ยำปูม้า ยำหยังนี่ ปลาหมึก กุ้งแช่น้ำปอกน้ำปลา โอ้ มีหลายอย่าง มาทางนี้แม่นหยังนี่ อันนี้ก็สิเป็นหอย โอ้ อันนี้หอยนางรมตัวนี้พี่น้อง โอ้ย อันนี้หยังนี่ เส้นหยังสปาเกตตี้บ่นี่ โอ้ย มันหลายอย่าง มาทางนี้บัดนี้ โอ้ย ไผมักเรื่องของดอกของดองเนี่ยครับผม ปูดองซีอิ๊วเขาเอิ้นหยังเหรอ พวกอันดองนะครับ มีกุ้งมีหยังอะนะ โอ้ อันนี้ก็หอย อันนี้ นี่กุ้งปูทะเลครับ ปูม้าปูหยัง โอ้ย จุๆ ใจไปเลยพี่น้องนี่ บักหอย นี่ โอ้ อิหยังแน่นี่ โอ้ย ตาลายแล้ว โอ้ อันนี้พีชมิเกอร์พี่น้อง ห้อยเป็นขาเลย เนื้องัวพี่น้องพุ้นน่ะ เป็นขาเลยนะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด มาทางนี้ก็เป็นตับเป็นหยัง เอ้า คนกำลังเบิ่งบรรยากาศร้านพี่น้อง นี่คือร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ อาป๋านะครับ สาขาอุดรธานีพี่น้องนะครับ หลังจากลงเครื่องมาก็มากินสองเทื่อแล้วพี่น้องเนี่ย มาเบิ่งทางนี้เดี๋ยวของหวานนะครับ กินของคาวแล้วมาเบิ่งของหวานพี่น้องพุ้นน่ะ มีหยังพุ้นน่ะ โอ้ย มีตั้งหลายอย่างพี่น้องพุ้นน่ะ มีผลไม้ตามฤดูกาลนี่ครับ บ่ว่าสิเป็นบักม่วงนะครับ บักม่วงหยังนะเขาเอิ้น น้ำดอกไม้ครับผม มาทางนี้ก็เป็นไอตอกไอติม เอ้า ย่างไปเบิ่งอีกดู มีหยังแน่ มีหยังที่เป็นตาแซ่บกว่านี้แน่ โอ้ย อีหยังนี่ โอ้ย ถ้วยจาน <laughs> โอ้ย อีหยังนี่ พามาเบิ่งอีหยังอันนี้ ถ้วยจาน พี่ทางนี้พี่น้อง อีหยังนี่ อู้ อันนี้เป็นกุ้งพี่น้อง นี่กุ้งสดๆ เลย นี่พี่น้อง อู้ เป็นตาแซ่บแท้กุ้งสดๆ เลย โอ้ย ตาลายแล้วแหละ เอ้า ยกโป้ก่อน เฮ้ย มาบัดนี้มาเบิ่งทางนี้มีหยังอีก อันนี้ก็สิเป็นอาหารทะเลคือกันนะครับ มีหยังนี่ อู้ อันนี้เขาเอิ้นว่าแมงดาทะเล แมงดาทะเล อันนี้ก็ปูทะเลนี่นะ ไผสิเอาไปปิ้งนี่ครับ นี่ปูทะเลพุ้นนะ โอ้ย หลายขนาด อันนี้ก็เป็นกุ้งที่เพิ่นน็อกน้ำแข็งให้แล้วพี่น้อง ไผบ่อยากไปเอาสดๆ ก็มาเอาตรงนี้ มาทางนี้ก็จะเป็นหยังนี่ หอยหยังนี่ หอยแครง อันนี้พี่น้อง หอยแครง หอยหวานพุ้นนะ หอยแครง โอ้ย หยังน้ำแข็งนี่ หอยแครงนี่ บ่าวสกลน้ำแข็งนี่หั่นว่าซั่น <laughs> โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง นี่แม่นหยังนี่ อันนี้ปลาหมึกสายพี่น้อง ปลาหมึกสาย ไผมักเรื่องปลาหมึกสายนะครับ เอาไปลวกกิน อันนี้ปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกหยังนี่ อันนี้ก็เป็นกุ้งบ้านๆ เฮา อันนี้ก็เป็นกุ้ง โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง หลายอย่าง เว้าหลายใหญ่ห้าง เอาย่างเบิ่งอีก อันนี้ก็เป็นหนวดปลาหมึก โอ้ย ไข่ก็มีตัวนี้ เฮ้ย ผักบุ้งก็มี โอ้ย วุ้นเส้นก็มี ว่าซั่น โอ้ย อันนี้เส้นแก้ว เอา คืนทราย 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 อันนี้เป็นคืนทรายพี่น้อง ผักคืนทราย คืนทราย คืนทราย โอ้ย อิหยังล่ะ กะหล่ำ เอา เบิ่ง เบิ่ง เอา ให้ภาพบรรยายเอาละกัน นี่เรื่องราวของหมูก็มีพี่น้อง นี่ เยิ้มๆ เลย มาเบิ่งตู้นี่พี่น้อง มาเบิ่งตู้นี่ ว่าแม่นเอาไปขายเนาะครับเนี่ย มีเป็นแพ็คเลยพี่น้อง มันเป็นหมูสไลด์พี่น้อง นี่หมูสไลด์ หมูสไลด์ หมูสไลด์ ว่าซั่นนะ โอ้ย หลายอย่าง ราคาเท่าใดเดี๋ยวสิบอกทีหลังดอกพี่น้อง ของหลายปานนี้ มาทางนี้ก็สิเป็นหม้ออันเฮานึ่งเฮาหยังล่ะพี่น้องนี่ มาต้มมาหยังนี่ มาต้ม เอามาลวกมาจิ้มเลยพุ้นนะ โอ้ อุปกรณ์อาหารทะเล เครื่องดื่ม ป๊อบเปิ้ง โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งแล้วล่ะ โอ้ย จักสิกินหยัง เบิ่งอยู่นะ กินหยังล่ะ นี่คืออาป๋าพี่น้อง อาป๋านะครับ หัวละเท่าใดบ่พี่น้อง หัวละ 300 กว่าบาทพี่น้อง นี่ก็เป็นบักม่วงตามฤดูกาลนี่ นี่ เห็นบ่นี่ บักม่วง ไอ้น้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ มีกะทิให้พร้อมนะครับ มีกะทิให้พร้อม มาทางนี้มาเบิ่งมาวินครับ มาวินนะครับ นี่กินแล้ว กินอิ่มแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ อิ่มแล้ว สวัสดีค่ะท่าน โอ้ย มาครับ บ่าวสกลไปกินไอ้เนื้อย่างมื้อนี้นะ มา อิ่มแล้วพี่น้องนี่ครับผม นี่ หันโซดาก็อิ่มแล้ว ยิ้มแฮ่ๆอยู่พุ้นนะ โอ้ย เบิ่งดูนะ หอยคงหอยแครงก็เต็มหนึ่งพี่น้อง เอ้า นี่ละ นี่คือร้านอาป๋านะครับ สาขา 2 อุดรธานีนะครับ ไผเคยมากินนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้บ่าวสกลเด้อพี่น้องเด้อ ไผเคยมาร้านนี้ครับผม สวัสดีครับ